สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้คือคลิปพิเศษค่ะ ดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ที่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรกับชาวมังกรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็อธิบายด้วยหลักตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็มีไพ่ยิปซีเพิ่มเติมมีในเรื่องของ พลังงานโชคลาภให้ด้วยนะคะ ในการทำนายนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดึงดูดสิ่งดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่นำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากหรือความรักเรื่องใหญ่ๆเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวมังกรค่ะ ในช่วงวันที่ 8 สิงหานะคะ ไปจนถึงวันที่ 2 กันยายนค่ะ ช่วงเวลาเกือบๆ1เดือนนี้เป็นช่วงที่ดาวศุกร์เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ตำแหน่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปัตตนิ เรือนปัตตนิเนี่ยคือเรือนที่ 7 ในบางคนเขาบอกว่า ศุกร์7เนาะ ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะ คือมันเป็นความแบบรุ่มร้อน อาจจะมีความรุ่มร้อนเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ในเรือนที่7 แต่ต้องบอกว่าคราวนี้ ศุกร์เขา ได้ตำแหน่งดีเป็นราชาโชค ราชาโชคเนาะ คือความอิ่มเอมใจ มีความอิ่มเอมใจ มีความสุข นะคะ ดั่งราชาน่ะ ทั้งเงินทั้งทองทั้งความสุขนะคะ แล้วในเรือนปัตตนิก็จะเกี่ยวกับคู่ครอง เกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนต่างๆด้วย คู่ครองหุ้นส่วนการคบหาสมาคมกับคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นราชาโชคอะ ส้มคิดว่าเรื่องดีมีเยอะกว่า นะคะ คู่ครองดี บางคนได้คู่ครองดี บางคนได้แต่งงานมั่นหมายนะคะ ดีเลย ได้คู่ครองที่มาช่วยส่งเสริม คู่ครองในช่วงนี้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ดี มีธุรกิจการงานที่ดี แล้วช่วยส่ง ช่วยเสริมนะคะ ให้ชาวมังกรเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย เหมือนได้หน้าไปด้วย ชาวมังกรได้หน้าได้ตาไปด้วย มีความสุขอิ่มเอมใจ นะคะ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องความรักด้วยนะคะ หุ้นส่วนอาจจะมีคนอยากจะมาเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะ หรือว่า อยากจะมาคบค้าสมาคม นะ อยากจะมาคบค้าสมาคมทำธุรกิจอะไรแบบนี้ด้วย คือมีเสน่ห์ มีความอิ่มเอมใจ มีเสน่ห์มากมายนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือว่า ส้มเห็นว่าด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นราชาโชค แต่ว่ามีเสา นะคะ มีเสาอยู่ที่มังกรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นศุกร์กับเสาเขาไม่ค่อยถูกกัน ก็อาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ ความร้อนฟืนไฟ ความใจร้อน หรือว่ามีการกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่พื้นดวงแบบอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวัง นะคะ ในเรื่องหุ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็ต้อง ละเอียดรอบคอบนะ ในการดูหุ้นส่วนที่เข้ามานะคะ คนที่มาจ้างงานหรือคนที่มาคบหาสมาคม เอามาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ได้ไพ่6เหรียญ ชาวมังกรจะมีเสน่ห์มาก แล้วก็แบบเป็นคนใจดีใจกว้าง เสียสละมากๆ มันก็เลยทำให้มีทั้งคนดีและไม่ดีเข้ามา คือเป็นคนใจดีใจกว้างและอาจจะใจอ่อน นะ แต่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูนั้นดีมากจริงๆค่ะนะคะ บางคนก็คือมีรถมีบ้าน มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากนะคะ The Chariot นะ มีการเดินทาง การทำงานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานดีโดดเด่น นะคะ โดดเด่นและดีเลย บางคนมีรถมีบ้านในช่วงนี้เลย อยากได้อะไรก็ได้นะคะ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับศิลปะ งานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ไอเดียดีเลิศ ไอเดียดีเลิศบรรเจิดนะ 7ถ้วยดีจริงๆนะคะ ขึ้นแต่ไพ่ดีๆ ส้มมองว่าชาวมังกรที่มาดูคลิปของส้มอะ ส่วนใหญ่อยู่ในลักษณะของคนที่แบบ ดาวศุกร์ครั้งนี้น่าจะส่งผลดีมากๆอะนะคะ 2เหรียญค่ะ บางคนมีความเบื่อนะ เบื่อในเรื่องของการทำงาน มีความเบื่อบ้าง แต่ยังทำงานเข้ากับคนอื่นได้ดีอยู่ และมีเงินเก็บ มีเงินถุงเงินถัง มีเงินเก็บแบบเนี้ย นะคะ ดีเลยนะคะ มีเงินเก็บมากกว่า1ที่ The Star มีความศรัทธาและรักในสิ่งที่ทำ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น มีเสน่ห์ค่ะ คนโสดนี่น่าจะมีคนเข้ามาเยอะเลย นะคะ คนโสดมีคนเข้ามาเยอะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือคนอาจจะมีคนมีคู่เข้ามาหลอกลวงด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วต้องบอกว่าดีค่ะ ดีเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องการทำงานทำธุรกิจ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ มีความมั่นอกมั่นใจในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ ในการทำงานมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่ยอมรับมาก จริงๆขึ้นไพ่ค่อนข้างดีเลย ในเรื่องงานเงินนี่แบบปังมากจริงๆนะคะ สำหรับชาวมังกรนะ รอบนี้ส้มว่าเขาให้ผลที่ดีอ่ะ ถึงแม้ว่าจะมีดาวที่ไม่ถูกกันหรือต้องระวังนะคะ แต่คนที่มาดูคลิปส้มต้องบอกว่า ปังมากจริงๆนะคะ มาดูกันที่แหล่งพลังงานโชคลาภนะคะ ที่ดาวศุกร์มีให้ชาวมังกรบ้าง อุ๊ย มีโชคลาภด้วยอ่ะ Nine of Cups นะคะ มาจากคนอวบๆร่างอวบๆนะคะ ผิวขาวที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไพ่9ถ้วยอันเนี้ยคือไพ่ที่ บ่งบอกถึงการมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ซื้อติดไว้ ซื้อล๊อตเตอรี่ติดไว้บ้างนะคะ เอาให้ไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นเนาะนะคะ สามดาบค่ะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยมีกรณีกันมาแหละ แต่ว่าเลขที่เขาชอบอาจจะนำโชคลาภมาให้เราก็ได้ หรือในเวลาที่เรามีปัญหาจริงๆ เขาก็มาช่วยเหลือ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวมังกร ขอให้ชาวมังกรทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานนะคะ อย่างที่ไพ่ขึ้นเลย แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ